สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนักลงทุนทั้งหลายนะครับ ก็มาพบกันในวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเป็นฮานอยเดียวที่เด่นไม่มานะครับ แต่จุดสังเกตตอนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ เมื่อวานนี้ 3 ฮานอยปิดเลข 10 แต้มหมดครับ เลข 10 แต้มคืออะไร <laughs> ต้องมีพื้นฐานนะครับ ไปดูเอาเองบ้างเนาะ <laughs> โอเคครับ เมื่อวานนี้ 10 แต้มปิดหมด 10 แต้มนะครับ จากสถิติ 10 แต้ม โอกาสที่ฮานอย 3 ฮานอยวันนี้จะมี 0 สัก 2-3 ฮานอยเริ่มมาครบเลยเป็นไปได้นะครับ โอกาสเป็นไปได้นะ เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ฮานอยพิเศษก่อนกัน เมื่อวานฮานอยพิเศษออกหารนะครับ 28283 นะครับ 28283 ก็ยัง 10 แต้มอยู่ดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ในเมื่อ 10 แต้มผมเน้นไปที่ 0 ครับ เด่นสุด 0 นะครับ ลอง 2 ครับ 10 20 ชอบกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์อยากให้แคร์กดติดตามนะครับ 40 วิธีการเล่นให้ได้เงินมันมีหลากหลายนะครับ ไม่ใช่จำเป็นต้องเจาะอย่างเดียว จะวิ่งจะลูดจะวิ่งบนจะวิ่งลงจะอะไร มันมีหลากหลายมากนะครับ และถ้าบอกว่าเลขเด่นผมมาแต่เจาะไม่มาบอกเลขผมหลุดนี่ไม่ใช่นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะ ใครบอกว่าเอ๊ะ ไม่เลขหลุด ถ้าเด่นผมไม่มาคือหลุดครับ แต่ถ้าเด่นผมยังมามันไม่หลุดนะครับ ขาลูดมีนะครับ ขาลูดอย่างเดียวคุณจะมาตั้งหน้าตั้งตาเจาะอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าอยากเจาะแม่นๆก็ลองดูช่องอื่นนะครับ ลองพิจารณาช่องอื่นดูเนาะ60 70 ไอ้60นั้นระวังหน่อยนะครับ กระดกระวังกระดกให้มันหน่อย27ครับร้อยมัด2ครับร้อยมัด2โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ เดี๋ยวเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย วีไอพี ครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านครับ สวัสดีครับผม